การพิเศษฝ่ายคดีอาญา8ก็ดีจะร่วมกันตอบข้อสักถามพี่น้องสื่อมวลชนผมขอก็ญาตเริ่มดังต่อไปนี้นะครับสำนักง,งานในการสูงสุดโดยงานโฆษกแถลงกรณีไอการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องพันตำรวจโทรหรือนายทักษิณชินวัตรอด,ดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายยาตาตรา112ผมขออนุญาตไล่เรียงลำดับคดีนี้ดังนี้นะครับ คดีนี้เมื่อวันที่16กุมภาพันธ์2559สำนักงานอายการสูงสุดได้รับสำนวนการการะทำความผิดนอกราชาอาณาจักรจากพนักง,งานสอบสวนกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการการะทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยมีพันตำรวจเอกโอรานสุกเกษมเป็นผู้กล่าวหา พันตำรวจโทรหรือนายทักษินชินวัตรเป็นผู้ต้องหาในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงเหตุคดีนี้เกิดเมื่อวันที่21พฤษภาคมปี2558 ที่กรุงโซลสาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้และประเทศไทยเกี่ยวพันกันเนื่องจากคดีนี้เป็นความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรจึงเป็นคดีอยู่ในอำนาจของอายการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีตั้งแต่แรกตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามา,ามตรา20ในชั้นแรก พันตำรวจโททักษินหรือนายทักษินชินวัตรหลบหนียังไม่ได้ตัวมาทำการสอบสวนร้อยตำรวจตีพงนิวัตยุทธพันธรร์บริพานอายการสูงสุดในขณะนั้นพิจารณาสำนวนโดยตลอดแล้วมีคำสั่งเมื่อวันที่19กันยายนปี2559ว่าเห็นควรสั่งฟ้องพันตำรวจโทรหรือนายทักษินชินวัตรทุกข,ข้อกล่าวหาต่อมาพันตำรวจโท หรือนายทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาอดีตนายกมนตรีได้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและถูกควบคุมตัวอยู่ในคดีอื่นต่อมาวันที่17มกราคมปี2567อธิบดีอายการสำนักงานการสอบสวนและคณะร่วมกับพนักง,งานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมแก้งพฤติการและข้อที่จริงทางคดีให้กับพนันธุ์ตรโทรหรือนายทักษิณชินวัตร ได้ทราบแล้วปรากฏว่าพันวยโทรหรือนายทักษิณชินวัตรให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออายการสูงสุดต่อมานายอำนาจเ,เจริญรักอายการสูงสุดได้มีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมทุกประเด็นที่ผู้ต้องหาร้องขอความเป็นธรรมและพนักงานสอบสวนได้ํำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมครบถ้วนแล้ว พร้อมได้ส่งบันทึกคำให้การสอบสวนเพิมให้กับอายการสูงสุดประกอบการพิจารณาบัดนี้นายอำนาจเกยียรติเจริญรักอายการสุดได้ตรวจพิจารณาสำนวนและมีคำสั่งคดีนี้เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่27พฤษภาคม2567โดยสั่งฟ้องพันรัจโทรหรือนายทักษิณชินวัตรฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิน่นหรือแสดงความอาฆาตมาด้ายพระหมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา83มาตรา1 1 2่งสคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่41ลงวันที่21ตุลาคม2 5 1 9ข้อหนึ่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการการะทาำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช2550มาตรา3 มาตรา14วงเล็บ3พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่2พศ2560มาตรา8วันนี้พนักง,งานอายการไม่สามารถยื่นฟ้องพนันงวัโทรหรือนายทักษิณชินวัตรต,ต่อศาลได้เนื่องจากพนันงานโทรหรือนายทักษิณชินวัตรไม่ได้มาพบพนักง,งานในการตามกําหนดนัดโดยได้มอบอานาจให้ทนายความมายื่นคําร้องขอเลื่อนฟังคําสั่งของพนักง,งานอายการ ออกไปเป็นวันที่25ิมิถุนายน25 6 7เวลา9ก้านาฬิกาพร้อมแนบใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าป่วยเนื่องจากติดโควิดโดยแพทย์ให้หยุดพักเพื่อสังเกตอาการ7วันนับตั้งแต่วันที่28พฤษภาคมถึงวันที่3มิถุนายน2567ซึ่งนายวิพุฒิบุญประสาทอัยการพิเศษฝ่ายคดียา8ในฐานะหัวหน้าพนักงานการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีโดยได้รับมอบหมายจากท่านอัยการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ พิจารณาคำร้องที่ผู้รับมอบหน้าของพันธรโทโฮหรือนายทักษิณชินวัตรนำมายื่นแล้วเห็นว่าเหตุขอเลื่อนเนื่องจากอาการป่วยเพราะติดโควิดโดยหมอให้พักสังเกตอาการถึงวันที่3มิถุนายนจึงอนุญาตให้เลื่อนไปเป็นวันที่18พฤษภาคม2 5 6 7เวลา9นาฬิกาเพื่อให้ประทัดประทานโทษ18มิถุนายน2567เวลา9นฬิกา เพื่อนัดให้กับพันธุ์รัตโทหรือนายทักษิณชิวัฒมาพบอัอการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลต่อไปอนั่นคือสาระสําคัญโดยสรุปที่ทางท่านัยการทุกสุดมีคําสั่งเกี่ยวกับคดีนี้นะครับก็สรุปก็คือท่านไอการทุกสุดมีคําสั่งฟ้องทุกข้อกล่าวหาและนัดให้มาพบ พนักงานในการสำนักงานในการพิเศษฝ่ายคดียา8เพื่อยื่นฟ้องต่อศาลในวันที่18มิถุนายนปี2567นะครับก็นี่คือข้อเท็จจริงโดยสรุปที่ทางงานโฆษกได้ถแถลงพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้ถ้าท่านมีคำถามเอกสารข่าวนี้จะมีการแจกให้กับพี่น้องสื่อมวลชนในลำดับต่อไปช่วงนี้ถ้ามีอะไรคำถามเชิญครับ ในรายละเอียดมีใบรับรองแพทย์แต่อยู่ในสำนวนเราไม่ได้ลงไปดูรายละเอียดขนาดนั้นแต่เป็นแพทย์ที่ให้คำรับรองยืนยันเป็นใบรับรองแพทย์แต่รายละเอียดรายละเอียดยังคงต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึงครับ เลื่อนอย่างนีคค้คือเรียนอย่างนี้นะครับการ,การที่ท่านเลื่อนไปเนี่ยเรื่องเก็บป่วยหรือมีเหตุขัดข้องเนี่ยถือว่าเป็นระบบงานทางธุรการแต่หลักใหญ่ใจความคือท่านอายการสูงสุดมีคําสั่งนะครับฟ้องเรียบร้อยแล้วประเด็นการขอเลื่อนทานองนี้มีมีอยู่เป็นลักษณะที่ดูเหตุขัดข้องเนี่ยมันมีหลายหลายลักษณะเช่น ถ้าเป็นผู้ต้องหาบางรายก็จะมองว่าเตรียมหลักซักไม่พร้อมหลักประกันไม่พร้อมเราก็จะให้เลื่อนไปซึ่งแน่นอนว่าการให้เลื่อนไปโดยมีคํายืนยันจากคุณหมอเนี่ยนะครับเราก็ต้องเชื่อท่านแต่ยังไงก็ตามนะครับการที่ขอเลื่อนไป25แต่เราว่าเอ๊ะหมอท่านให้แค่ดูว,วันที่3เราก็ให้ถึงวันที่18ยังไงก็ยืนยันว่าการเลื่อนทำนองนี้ไม่เสียหายต่อความยุติธรรมและไม่มีผลเปลี่ยนแปลงความเห็นคำสั่งของท่านในการสุงสุดนะครับ อันนี้งานอายการเราไม่มีข้อมูลส่วนนี้ครับเชิญครับท่านมีคําถามอะไรต่อเชิญเลยครับแพทย์ออกเมื่อไหอไร่ไบ้างครับที่ทนายเอามายื่นส่งให้นะครับเชิญท่านฝ่ายครับออกวันที่ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปดเมื่อวานนี้ครับผมยี่สิบแปดพฤษภา,าครับผมโรงพยาบาลอันนี้ รา,ายละเอียดตรงนี้อย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะครับทางทางงานโฆษกและงานทางการของสำนวนก็ดูในหลักการในเหตุผลแต่ไม่ไม่ได้ดูรายละเอียดว่ามาจากโรงพยาบาลไหน,นอะไรยังไงแต่เป็นยืนยันเป็นใบรับรองแพทย์ที่มีการรับรองอเดี๋ยวขออนุญาตในก่อนที่ตอบประเด็นตรงนี้นะครับขอให้ท่านนาเคนอธิบายนิดหนึ่งว่ามีเหตุข,ขัดขออ้ออย่างไรที่การสูงสุดสั่งวันนี้แล้วจึงไม่สามารถที่จะยื่นฟ้องวันนี้ได้มันมีประเด็นข้อกฎหมายอย่างไรเจ็สาเหตุที่ไม่สามารถที่จะ ยื่นฟ้องอพันตบโ,โททักษิณน,นะครับหรือคุณทักษิณได้ในวันนี้เนี่ยหลังจากที่ท่านในการสูงสุดท่านมีคําสั่งฟ้องแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าการฟ้องคดีเนี่ยจะมีตามหลักกฎหมายจะมีอยู่ได้2ลักษณะลักษณะที่1ก็คือกรณีถ้าตัวของผู้ต้องหาถูกคุมขังอยู่ระหว่างการพิจารณาอันนี้ถึงแม้ไม่มีตัวมาที่อายการก็สามารถยื่นฟ้องต่อศาลได้เนื่องจากว่าตัว อยู่ในอำนาจควบคุมของศาลแล้วกรณีที่2ก็คือตัวผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวตลอดมาตั้งแต่พนักงานสอบสวนจนกระทั่งมาถึงนายการกรณีเช่นนี้เวลาจะฟ้องจะต้องนำตัวไปศาลพร้อมกับคำฟ้องเพื่อยื่นฟ้องมิเะนั้นศาลจะไม่รับฟ้องซึ่งกรณีของคุณทักษิณเข้าข่ายกรณีที่สองซึ่งถือว่าเป็นผู้ต้องหาเนี่ยมีตัว แต่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของศาลได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวตั้งแต่พนักงานสอบสวนเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นทางอายการจะต้องนําตัวของผู้ต้องอพันตบุตรทักษิณไปยื่นฟ้องต่อศาลพร้อมกับคำฟ้องซึ่งกําหนดนัดต่อไปก็คือวันที่18มิถุนายน2567ครับโดยหลักการก็จะเป็นแบบนั้นนะครับทั 5, กษิหคือโดยหลักครับ วันที่18เนี่ยเป็นวันที่อายการอนุญ,ญาตให้เลื่อนไปเพื่อส่งฟ้องถ้าในวันนั้นพันตำรวจโททักษินไม่มาแล้วก็ไม่มีการแจ้งเหตุขัดข้องกระบวนการในการทำงานของอายการก็จะมีขั้นตอนในการดาเนินการต่อไปนะครับโดยก็จะ,ะถ้ามาไม่มาและไม่แจ้งเหตุขัดข้องก็จะต้องมีหนังสือไปอยังเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนนะครับว่าให้ส่งตัวผู้ต้องหามาฟ้องภายในกำหนดเวลาต่อไป นะครับรยรรื่นฟ้องต่อศาลีนใหม่เนี่ยครับการเรียนอย่างนี้ครับเป็นขั้นตอนดีขั้นตอนหนึ่งนะครับณเวลานี้เนี่ยในภารกิจตอนนี้ที่เราถแถลงคือเรียนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบคือทางท่านในการสูดได้สั่งฟ้องนะครับแล้วก็การที่จะค้านประกันหรือไม่อย่างไงเนี่ยมันมีหลักกฎหมายอยู่แล้วเราต้องดูว่าหนึ่งจะไปยุ่งเยิงกับพยานหลักฐานไหมหลบหนีไหม อยากเสียหายต่อความที่ทํายังไงหรือไม่ก็คปคงเป็นประเด็นในการเราต้องต้องพิจาณานะครับแต่ตอนนี้อ่าผมไม่มีข้อมูลตรงนั้นครับเชิญท่านสื่อมวลชนต่อเลยครับเอ็ทเรียมคำฟ้องเรียบร้อยครับแต่ยังไม่ได้เสนอผู้มิาชาครับผมครับ เป็นครับเป็นข้อมูลทางคดีครับผมครับเราได้เตรียมคําฟ้องไว้ไว้พร้อมในวันนี้ครับผมครับครับใช่ครับครับผมครับสาเหตุที่สั่งฟ้องคืออะไรครับสาเหตุที่สั่งฟ้องเป็นรายละเอียดคดีคงไม่สามารถเอามาแถลงได้ครับเชิญครับ รายละเอียดของคดีครับเอาเป็นว่าถ้าหลักกฎหมายคือถ้าเมื่อไหร่พนักงานอายการสั่งฟ้องไม่ว่าจะเป็นระดับไหนถึงท่านในการสุดมันมีหลักกฎหมายอยู่แล้วคือมีพยานหลักฐานพอฟ้องนะครับเชิญครับอะไรนะครับเชิญเชิญเชิญท่านรองโฆษกครับสิทธิ์ของจำเลยนะครับในวันที่ไปยื่นฟ้องต่อศาลก็หนึ่ง มีสิทธิ์ยืน่นหลังจากที่ไปยื่นแล้วนะครับสารสอบคําให้การของจําเลยแล้วก็มีสิทธิที่จะคําร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับต่อสารได้แต่การจะได้รับอนุญาตหรือไม่ก็อยู่ในหรือดุลพินิษของสารเป็นผู้พิจารณาครับนะยังครับยังครับสถานะของพันธบโททักษิณปัจจุบันยังเป็นผู้ต้องหาอยู่ จะเปลี่ยนสถานะเป็นจำเลยเมื่อยื่นฟ้องต่อศาลและศาลประทับแล้วฟ้องจะเาเป็นจำเลยครับน่นา,น 8, น 18, งงานีนจถานครับดเดินทหรอังปนตอเลหมย่าิ 18, าออราก, 8, จากจรจ้กบนการอย่าเพิ่งคาดเดาเลยครับรอดูวันที่18ครับเช่นครับต,รต้องดูเหตุ ต้องดูเหตุน,นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมเรียนย้ำว่ารอดูวันที่18อะไรก็ตามที่มันเป็นการคาดเดาคาดหมายเนี่ยมันตอบไม่ได้แต่ไม่ว่ากรณีใดๆการจะอธิบายประกอบการที่มาไม่มาเนี่ยมันมีขั้นตอนปฏิบัติของสำนักงาน,นการสุดชัดเจนและมีข้อกฎหมายชัดเจนไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะครับเช่น เป็นเรื่องของทางท่านในการสุดจะใช้ดุลพินิษตรงนี้เราไม่กล้าร่วงนะครับราต้องกลับไปดูระเบียบนะครับระเบียบเนี่ยถ้าหากเป็นการยื่นเพื่อร้องของความเป็นธรรมม่ใช่การประวิงคดีนะครับก็เป็นประเด็นที่การสุดท่านจะพิจารณา คือคือเรียนอย่างนี้ครับขอญาตเรียนอย่างนี้คําว่าเสร็จเด็ดขาดเนี่ยจะเป็นถ้อยคําที่จะใช้ในฝากฝั่งการสั่งไม่ฟ้องมากกว่าสั่งไม่ฟ้องเสร็จเด็ดขาดเมื่อทางพบตรเห็นชอบพอบอทางอ,อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษเห็นชอบอย่างนั้นเรียกว่าเด็ดขาดแต่คําสั่งของอายการสูงสุดก็ดีก็คือของพนักงานในก,การก็ดีเมื่อสั่งฟ้องแล้วเนี่ยนะครับเป็นการใช้ดุลพินิษตามขั้นตอนกฎหมายที่สั่งแล้วเนี่ย ถ้าเป็นกรณีหัวหน้าพนักงานสั่งอย่างเช่นคดีไอการจังหวัดสั่งฟ้องก็ถือว่าคดีนั้นเป็นคําสั่งที่มีกฎหมายรองรับก็ต้องเอาตัวมาฟ้องส่วนประเด็นการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยเป็นคนละประเด็นกันคําฟ้องใดที่ยังไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ต้องดำรงคงอยู่ตลอดการจะเปลี่ยนแปลงหากจะต้องมีเหตรุร้องขอความเป็นธรรมจะเปลี่ยนแปลง mm. เช่นแม้อยู่ในชั้นศาลแล้ว,ลวร้องขอความเป็นธรรมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้เช่นถ้าเป็นการฟ้องผิดตัว เป็นคู่แฝดไปฟ้องอีกคนหนึ่งไม่ใช่คนหนึ่งอย่างนี้เราก็ให้ความเป็นธรรมเพราะนั้นประเด็นร้องขอความเป็นธรรมไม่มีผลเปลี่ยนแปลงความเห็นและคำสั่งเว้นแต่จะมีข้อท็จจริงประกอบการพิจารณาต้องดูเป็นเรื่องๆไปนะครับอ๋อไม่หรอกครับอันนี้คือเป็นหลักกฎหมายทั่วไปใช้กับทุกคนและไอ้การเราก็ใช้หลักการนี้ทั่วราชอาณาจักรไม่ไม่ยัไม่เฉพาะจะจงเพื่อเพื่อใครคนใดคนหนึ่งอันนี้ยืนยันครับ มีทั้งดุลพินิษของท่านจะดูมีทั้งระเบียบสํานักงานในการสูงสุดกํากับโดยเฉพาะระเบียบสํานักงานในการสูงสุดถ้าเป็นการร้องเป็นเพื่อเป็นการประวิงคดีจะไม่พิจารณาส่วนอย่างไรเรียกว่าเป็นการประวิงคดีดูเรื่องต่อเรื่องดูเป็นครั้งครางไปเชิญครับพี่น้องสื่อมวลชนีครไดยืนหนังสือเราีกี่ครัมีครั้งเดียว ก็สอบให้แล้วนะครับครั้งเดียวครั้งที่ทางงานโฆษกเราแถลงไปเมื่อสักครู่เมื่อครั้งที่ไปแจ้งความแจ้งข้อกล่าวหาพฤติการทางคดีก็ร้องหมาก็สอบให้ครบทุกประเด็นนะครับมีมีเพิ่มเติมไหมครับโอเคนะครับผมคิดว่าคาแถลงทั้งหมดน่าจะทําให้พี่น้องสื่อมวลชนได้กระจ่างทุกขั้นตอนทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายแล้วก็ ทั้งหมดที่แถลงมีเอกสารข่าวแจกจากทางสำนักงานในการสูงสุดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งทางทิมสารนิเทศและประชาสัมพันธ์คงจะเอาเอกสารข่าวแจกให้กับพี่น้องสื่อมวลชนขอบคุณมากนะครับในนามสำนักงานในการสูงสุดและโฆษกสำนักงานในการสูงสุดขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ